หลังจากแต่งงานกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับคู่รักนักร้องนะคะคุณโดม ปกรณ์ ลัมและก็คุณเมทัล สุขขาว แฟนๆก็รอค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีแว่วมาด้วยนะคะว่าสาวเมทัลนั้นอยากจะมีลูกสาวให้กับพี่โดม ล่าสุดค่ะเจอทั้งคู่ก็เลยขออัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกค่ะว่าอยากมีลูกแต่ว่าก็ต้องรอให้บ้านเนี่ยเสร็จก่อน เพราะว่าเรื่องมีลูกนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่ถ้าเกิดว่ามีช่วงนี้นะคะ ไหนจะฝุ่นไหนจะเชื้อโรคต่างๆอีก ส่วนช่วงโควิดค่ะ ก็ผุดธุรกิจสเต็กเดลิเวอรี่ขึ้นมา ซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว
คือจริงๆเราชอบเด็กผู้หญิงชอบท่านก็ชอบเด็กอยู่แล้วค่ะใช่คืออยากมีกันอยู่แล้วแต่ด้วยความที่
อ๋อไม่พี่ก็รอฟังเห็นเมื่อก่อนไปให้ข่าวสัมภาษณ์เมื่อ2 อาทิตย์ว่าจะมีลูกให้พี่แล้ว
มา
รอฟังรอฟังอยู่ว่า
อยากมีคือท่านน่ะอยากมีค่ะแต่นั่นแหละอย่างที่เราคุยกันหลายๆครั้งอะค่ะว่าจริงๆ
ใช่ยังไม่พร้อมแซวเขาครับแซว
ตามแผนคือหลังแต่งแล้วก็อยากรีโนเวทบ้านใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ถูกต้อง
จะได้มีสัดส่วนถ้าเห็นเขามีลูกกันต้องมีคอกใหญ่มากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ ด้วยพอโควิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยบริษัทหรือว่าช่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนหยุด
ประเด็นหนึ่งอีกตัวแปรหนึ่งนะที่เรามองมัน
สำหรับคู่เรา
หลายๆคู่ด้วยนะผมว่าตอนนี้ผมถามหลายคู่เขาก็รู้สึกว่า
อืม
เลื่อนการมี plan มีน้องมีบุตรอย่างเงี้ยไปก่อนเพราะว่า
อืม
เมื่อเรามีบุตรเนาะมันเข้าออกโรงพยาบาลตลอด
การเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆมันไม่น่าจะนานมากนะคะคิดว่า
10 เดือนนี่ใหญ่มาก
สำหรับหนูนะคือคู่อื่นๆอาจจะชิลๆบอกเออมีก็มีไปเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับคู่เราเราเป็นคนพี่โดมนี่เป็นคนวางแผนมากท่านเองดูชิลแต่จริงๆท่านเป็นคนคิดเยอะใช่
หนึ่งหนึ่งเลยโดยมองว่าน้องอ่ะก็ยังอายุไม่เยอะ
คือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหนูว่าเราเลยเหมือนมาโฟกัสเรื่องแบบธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราจะพยายามทำอะไรที่มันนอกจากงานเพลงงานวงการบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าโควิดก็สอนให้เราได้รู้เนาะทุกๆคนว่าเราควรจะต้องมีแบบอาชีพ1 2 3สำรองเพราะว่าแต่ละอย่างก็จะได้ผลกระทบแตกต่างกันในช่วงวิกฤตแบบนี้
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ